ห้องครัวหลังนี้ขนาด ห้าจุดห้า คูณ สาม เมตร อ่ะย้ำนะ ห้าจุดห้า คูณ สาม เมตร จะสามารถทำยังไงได้บ้างนะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าหลังนี้นะครับท่านเจ้าของบ้านทำเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยสุดช่องชาร์ปเลย ตรงนี้จะเป็นช่องชาร์ปของโครงการ ซึ่งเราทำการปูกระเบื้องไว้ให้แล้วนะ ช่องชาร์ปตรงนี้จะเป็นพวกอ่า อะไรเป็นงานระบบอ่าจะเป็นงานระบบแล้วก็จะเป็นพวกท่อพวกนี้ฝังอยู่ด้านในนี้นะครับ ตรงนี้นะเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับจึงชนนะครับตรงนี้เลย สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรธสอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านกัสโต้สุขสวัสดิ์ประชาอุทิศหลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านสามารถแอดไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
หลังนี้นะครับอยู่ในโซนแถวแถวประชาอุทิศนะครับ ก็ต้องบอกว่าอยู่ในโซนแบบใกล้ๆกับแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับ ก็คือใกล้ๆปากอ่าวใกล้ๆสมุทรปราการแล้วนะครับ ที่เขาบอกว่าพระประแดงสุขสวัสดิ์ประชาอุทิศเนี่ยอยู่บริเวณเวิร์กนี้หมดเลยนะครับกัสโต้นะครับหลังนี้เราได้รับการว่าจ้างนะครับ ให้ต่อเติมห้องครัวสอง step หลังบ้าน แต่เป็นห้องครัวที่มีขนาดกว้างมากๆ แล้วก็ใหญ่มากๆเลยนะครับทาวน์โฮมหลังกลางเนี่ยสามารถทำห้องครัวใหญ่ขนาดนี้ได้ยังไง แล้วก็ต้องบอกว่าเคาน์เตอร์ยาวแค่ไหนห้องกว้างแค่ไหน ใครมีบ้านไซส์แบบนี้ อย่าลืมนะครับ ต้องดูคลิปนี้เลยนะอ่ะเอาเป็นว่าเป็นยังไงตามผมไปดูกันตามมาครับ ต้องบอกนะครับว่ากัสโต้เนี่ยเราได้งานหลายโครงการมากๆเลยนะครับกัสโต้เขาจะมีประตูกระจกสไลด์บานใหญ่ให้ที่ด้านหลังแบบนี้นะครับ แต่แต่ก่อนเนี่ยเขาจะมีกระจกด้านบนอีกนะครับ แต่กระจกด้านบนผมบอกเลยว่าไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์นะครับ หลังๆนะครับที่เขาทำโครงการใหม่ๆนะ อย่างโครงการนี้เป็นโครงการใหม่ๆ แล้วก็เป็นโครงการแบบใหม่ด้วย สังเกตหน้าบ้านนะ หน้าบ้านจะดูแบบโมเดิร์นแบบเป็นสไตล์แบบยุโรปอะไรประมาณนี้นะครับ ก็หลังนี้เขาก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและพัฒนามาเรื่อยๆคุณผู้ชม ซึ่งกัตโต้เนี่ยเดิมทีต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเขาจะมีนะครับการลงเสาเข็มหลังบ้านไว้ให้ด้วยนะ ส่วนมากนะต้องบอกอย่างนี้นะ ส่วนมากเนี่ยเขาจะลงเสาเข็มหลังบ้านไว้ให้ แต่ถ้าโครงการไหนเนี่ยที่ไม่ได้ลงนะครับ ก็ต้องนำนะครับเสาเข็มเนี่ยมาลงเองนะ ก็สามารถตอกได้ทั้งสองแบบ ไม่ว่าจะเป็นการตอกเสาเข็มแบบไมโครไพล์นะครับ ก็คือการนำเครื่องตอกนะครับที่เป็นปั้นจั่นเล็กเนี่ยผ่านกลางตัวบ้านแล้วก็เข้าไปตอกที่หลังบ้านนะครับ ซึ่งการนำเครื่องตอกแบบนี้นะครับ จะต้องผ่านกลางประตูบ้านอย่างนี้นะครับ ประตูบ้านอันนี้นะครับ จะต้องถูกถอดนะครับ ก็คือถอดออกหมดเลย แล้วก็ทำการนะครับ เอาเครื่องเนี่ยค่อยๆสไลด์นะผ่านกลางตัวบ้านนะครับ ซึ่งในกลางตัวบ้านตรงนี้จะต้องทำการโปรเทคพื้นเป็นอย่างดีนะ ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นการเอาไม้อัดนะขนาด สิบ มิลเนี่ยมาลองนะครับ เพื่อที่จะให้พื้นเนี่ยไม่เกิดปัญหา ในการผ่านกลางตัวบ้านนะครับ เขาจะแบกรับน้ำหนักเนี่ยประมาณตันกว่าๆตันสองตันสามเนี่ยนะครับ แล้วก็ทำการเคลื่อนย้ายนะเพื่อที่จะเอาไปตอกหลังบ้านนะครับ ประตูตรงนี้ก็ต้องถอดออกเช่นเดียวกันนะครับ และปัญหาหลักๆก็คือจะต้องโปรเทคพื้นตรงนี้คุณผู้ชมนี่ พวกรางพวกนี้ สำคัญมากๆนะครับรางพวกนี้นะครับจะถูกกดทับแล้วก็พังได้นะ ตรงนี้จะต้องเอากระสอบทรายเนี่ยมาหนุนก่อนเพื่อที่ทำการ soft แรงของเครื่องนะ ก็คือ soft น้ำหนักกดทับเนี่ยนะครับ กระสอบทรายสามารถช่วยได้อ่าเคสที่สองนะครับ ถ้าเป็นการตอกเสาเข็มแบบ คนขย่มนะครับ หรือที่เขาเรียกว่าขย่มเสาเข็มอะนะครับ ก็คือไม่ต้องอะไรมากมายเลย ก็คือแบกเสาเข็มผ่านกลางตัวบ้านไปตอกหลังบ้านได้เลย โดยส่วนมากนะครับ หลังบ้านของทาวน์โฮมเนี่ยจะมีขนาดลึก สอง เมตร ก็คือลึกจากตัวบ้านไปถึงรั้ว เสาเข็มที่นำมาตอกได้เต็มที่ก็ไม่เกิน สาม เมตรนะครับ แต่อย่างหลังนี้นะครับมีความลึกมากกว่าปกติก็ได้ถึง สามถึงสี่ เมตร แต่โดยปกติแล้วผมบอกเลยนะครับว่าเสาเข็มหกเหลี่ยมเนี่ยจะเกิดปัญหาได้ในอนาคตก็คือเกิดการทรุดตัวของหลังบ้าน ดังนั้นถ้าใครคิดจะต่อเติมนะครับผมแนะนำเป็นไมโครไพล์จะดีที่สุดนะ แต่สำหรับไมโครไพล์แล้วนะครับในการต่อไปแล้วนะ ในส่วนนี้ทางบริษัทเนี่ยจะทำการรับประกันให้คุณนะครับหนึ่งปีเต็มเลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำรั่วรอยแตกร้าวอะไรต่างๆ แต่ถ้าเป็นหกเหลี่ยมนะครับเราจะไม่รับประกันเรื่องของการแตกร้าวนะครับ แต่น้ำรั่วรับประกันให้หนึ่งปีเช่นเดียวกันนะ ในส่วนของน้ำรั่วคุณไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เราทำร้อยหลังเนี่ยตอนนี้เรารั่วประมาณสักสองหลัง <laughs> ต้องสารภาพจริงๆ แต่ว่าถือว่าเป็นการ error ที่น้อยนะครับ เราพยายามทำให้ error เนี่ยเหลือศูนย์ให้ได้นะครับ ดังนั้นสำหรับใครที่นะครับ เคยต่อเติมบ้านแล้วจะรู้ปัญหาเหล่านี้ดีนะครับ เรื่องของปัญหาเรื่องน้ำรั่วเนี่ยผมก็อธิบายไปแล้วว่าเกิดจากการทรุดตัวของโครงสร้างเป็นหลักๆเลยนะ ในส่วนของงานต่อเติมเนี่ยช่างทำดีไม่ดีเนี่ยเอาไว้อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าทรุดตัวต่อให้ทำดีเท่าไหร่นะครับ ก็มีโอกาสน้ำรั่วได้นะครับ ดังนั้น งานต่อเติมห้องครัวนะ ผมบอกเลยว่าอันดับแรกหัวใจสำคัญคือฐานรากนะครับ ฐานรากแข็งแรงก็คือจบเนาะ เอาเป็นว่าห้องนี้นะครับเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูที่หลังบ้านนะครับ ตามมาครับ ตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่บริเวณหลังบ้านนะคุณผู้ชม หลังนี้ผมจะวัดขนาดให้ดูว่ามีความลึกนะครับ จากตัวบ้านเนี่ยฝั่งนี้คือตัวบ้านคุณผู้ชม จากตัวบ้านลึกไปถึงที่เราก่อผนังเนี่ยเท่าไหร่นะครับอ่ะลองวัดดูนะ เอาตรงนี้แล้วกันดึงง่ายดีจากพื้นเลยแล้วกันนะครับ จากขอบพื้นนะครับ ดึงมานะครับ อ่ะตรงนี้คุณผู้ชม ขนาดนะครับจะอยู่ที่สองเมตรแปดสิบเจ็ดเซนโดยประมาณนะครับ ถามว่าทำไมมันเหลือสองเมตรแปดสิบกว่านะครับ เนื่องจากนะครับผนังอิฐมวลเบาเนี่ยอิฐมวลเบามีขนาดประมาณเจ็ดเซนติเมตรเมื่อฉาบแล้วจะอยู่ที่ประมาณสิบเซนปูปูกระเบื้องจบแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณสิบเซน สิบถึงสิบสองเซนดังนั้นผมขอประมาณการง่ายๆว่าทางโครงการเนี่ยนะครับเขามีพื้นที่จากตัวบ้านตรงนี้นะครับ มาถึงรั้วของโครงการนะครับอยู่ที่ประมาณสามเมตรนะซึ่งห้องครัวหลังนี้นะครับหลังบ้านเนี่ยจะลึกสามเมตรคูณขนาดความกว้างของหน้าตัวบ้านเนี่ยหน้าตัวบ้านของกัสโต้จะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า เมตรนะครับดังนั้นห้องครัวหลังนี้ขนาด ห้าจุดห้า คูณ สาม เมตรอ่าย้ำนะ ห้าจุดห้า คูณ สาม เมตร จะสามารถทำยังไงได้บ้างนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าหลังนี้นะครับท่านเจ้าของบ้านทำเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยสุดช่องชาร์ปเลยตรงนี้จะเป็นช่องชาร์ปของโครงการซึ่งเราทำการปูกระเบื้องไว้ให้แล้วนะช่องชาร์ปตรงนี้จะเป็นพวกอ่า อะไรเป็นงานระบบอ่าจะเป็นงานระบบแล้วก็จะเป็นพวกท่อพวกนี้ฝังอยู่ด้านในนี้นะครับตรงนี้นะเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับจึงชนนะครับตรงนี้เลย นะซึ่งเคาน์เตอร์ตัวนี้นะครับทำการชนแล้วจากนั้นนะครับในส่วนนี้ก็ ลึกนะครับไปชนผนังเลยซึ่งจะได้เคาน์เตอร์เนี่ยผมเดานะอยู่ที่ประมาณสักสองเมตรแปดสิบได้อ่ะเดี๋ยวลองดูนะจากชนผนังมานะครับนี่เลยคุณผู้ชมนี่สองเมตรหกสิบอ่ะสองเมตรหกสิบอ๋อมันหายไปยี่สิบเซนตรงนี้โอเคสองเมตรหกสิบเซนนะครับซึ่ง ถ้าใครอยากทำสุดก็สามารถทำได้เลยนะครับที่สองเมตรหกสิบเซนนะซึ่งต้องบอกว่าฟังก์ชันเนี่ยจะได้ตรงนี้เพิ่มขึ้นมาก็คือบานเดี่ยวเตาแก๊สนะครับก็คือสามารถใส่ถังแก๊สได้ นี่เลยข้างในนะครับ ถังแก๊สสามารถใส่ได้นี่ นี่คือวาล์วนะครับเราทำการซ่อนเอาไว้นะครับซึ่งจะเชื่อมต่อเข้าไปใต้เตาแก๊สตรงนี้นะ นะครับก็คือเจาะรูเชื่อมหากันนั่นแหละครับในส่วนนี้ นะครับสองเมตรหกสิบจำไว้นะแล้วก็ในส่วนนี้นะครับตามแบบมาตรฐานของเราเลยจะอยู่ที่ประมาณสองเมตรสามสิบถึงสองเมตรสี่สิบเซนนะครับเดี๋ยวเราลองดูกัน สุดเลยแล้วก็ดึงมาถึงตรงนี้นี่เห็นไหม สองเมตรสี่สิบเซน นี่เลยโอเค ด้วยขนาดไซส์มาตรฐานอย่างที่ผมบอกด้วยว่าความลึกเนี่ยเขาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นก็คือเพิ่มช่องนี้ขึ้นมาเพิ่มช่องนี้ขึ้นมาประมาณหกสิบเซน ส่วนมากจะได้เท่าไหร่สองเมตรถูกไหมตรงนี้ได้หกสิบเซนก็เป็นสองเมตรหกสิบแต่ส่วนนี้นะครับด้วยความกว้างก็คือหน้าหน้าบ้านเนี่ยมันโดนบังคับอยู่แล้วทาวน์โฮมหลังกลางนะครับก็จะได้ขนาดเท่าเดิมคือสองเมตรสี่สิบเซนนะและส่วนต่อมานะครับที่ได้พื้นที่เพิ่มนะครับก็คือในส่วนนี้คุณผู้ชมซึ่งท่านเจ้าของบ้านเนี่ยเขาทำการลดขนาดของโซนซักล้างนะครับซึ่งโซนซักล้างเนี่ยจะมีขนาดเล็กลงแต่จะเพิ่มพื้นที่ในห้องครัวตรงนี้นะครับซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะครับจะมีช่องว่างตรงนี้เนี่ยสามารถนะครับวางเครื่องซักผ้าได้หนึ่งเครื่องตรงนี้ และถ้าซื้อตู้เย็นมาเป็นตู้ที่ไม่ใหญ่มากนะครับวางได้ทั้งเครื่องซักผ้าแล้วก็ตู้เย็นคู่กันเลยนะครับตรงนี้ก็จะเหลือพื้นที่อยู่ที่ประมาณ เมตรห้าสิบอยู่ที่ประมาณเมตรห้าสิบนะครับ ซึ่งพื้นที่เมตรห้าสิบตรงนี้ผมขออ่านิยามง่ายๆว่าปกติแล้วผมจะทำการเว้นให้อยู่ที่ประมาณเก้าสิบเซนถึงหนึ่งเมตรเพื่อที่จะวางเครื่องซักผ้าในจุดเดียวแต่ถ้าเมตรห้าสิบอย่างที่ผมบอกนะครับเขาจะมีตู้เย็นขนาดไซส์เล็กเป็นผอมๆสูงๆเนี่ยก็คือไม่อ้วนมากเน้นผอมสูงก็สามารถวางตู้เย็นแล้วก็วางเครื่องซักผ้าที่ขนาดไม่ต้องใหญ่มากสามารถวางคู่กันได้เลยซึ่งปลั๊กไฟตรงนี้เรามีให้ถึงสองจุดนะครับก็คือมีสองจุดมีสายกาวให้ด้วยเสียบตู้เย็นปลั๊กเสียบเครื่องซักผ้าได้เลยแล้วก็ท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งอยู่ตรงนี้เลยคุณผู้ชมนี่ท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งมีให้ครบหมดนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราไปดูโซนซักล้างกันดีกว่าว่าโซนซักล้างเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าเราเป็นครัวสอง step ใช่ไหมตรงนี้เรากั้นประตูปิดเปิดนะครับ ก็สามารถ ทำการเขาเรียกว่าอะไร ปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดมุ้งลวดได้อะไรได้นะครับ ก็อยู่ที่ฟังก์ชันการใช้งานเนาะผมต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับว่าในส่วนของโซนซักล้างนะครับ เป็นโซนที่สามารถปิดประตูกระจกกั้นแยกส่วนจากห้องครัวได้นะครับ ก็คือถ้าคุณทำอาหารนะ เวลาคุณเอา hood ดูดควันดูดเนี่ยนะครับกลิ่นมันจะออกมาตรงนี้นะครับ ก็คือเป่าออกทางนี้ ทีนี้พอเป่าออกทางนี้เสร็จมันก็จะหอมหวนในห้องนี้ใช่ไหมทีนี้ช่องระบายอากาศมันก็จะอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมนี่มีช่องระบายอากาศ แต่เป็นช่องระบายอากาศที่แบบไม่ใหญ่มากนะ ก็สามารถระบายออกได้นะครับ เนื่องจากนะครับความร้อนจะลอยขึ้นบนถูกไหมอากาศร้อนก็คือพวกแบบดูดพวก อ่าตอนที่ทำอาหารเนี่ยอากาศมันก็จะร้อนๆใช่ไหมมันก็จะลอยขึ้นบนกลิ่นมันก็จะออกเนี่ยตามร่องระแนงพวกนี้สามารถทำได้เช่นเดียวกัน หรือถ้าใครนะครับไม่ใส่หลังคาตรงนี้ก็คือเอาหลังคาตรงนี้ออกไปแล้วก็ใส่เป็นระแนงโปร่งเนี่ยตรงนี้อากาศถ่ายเทดีมากๆเลย ตรงนี้ขึ้นอยู่กับความชอบละกันนะครับ ในโซนซักล้างนะครับยังวางพวกนี้ได้นะครับ แทงน้ำแล้วก็ปั๊มน้ำเดี๋ยวนี้เขามีแบบเป็นคู่กันเลยนะ นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่ารูระบายอากาศมีโอกาสน้ำเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับ เราจะมี floor drain ให้นะครับ floor drain จะอยู่ตรงนี้เป็นที่ระบายน้ำนะครับ ตรงนี้จะระบายน้ำแล้วก็สามารถดักกลิ่นได้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับ ทีนี้ถ้าถามว่าเข้ามาแล้วเนี่ยพื้นมันเลอะเทอะเราจะทำยังไง เรามีตรงนี้ให้คุณผู้ชมนี่ เอาไว้ล้างนะครับ ล้างพื้นล้างอะไรได้เลย แล้วก็ลงมาด้านล่างตรงนี้ จะเป็นฝาสแตนเลสนะครับ สามารถขันน็อตนะครับ แล้วก็เปิดออกได้ แล้วก็ O-ring จะมีรอบตรงนี้นะครับ ดักกลิ่นนะครับ อ่ะมีให้กี่จุดนี่มีให้ทุกจุดเลยนะ เราจะมีให้ทุกจุดนะครับที่มีการ service นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นท่อระบายน้ำของรางน้ำนะครับ ซึ่งท่อระบายน้ำของรางน้ำตรงนี้นะครับ เราใช้เป็นท่อขนาดใหญ่ อ้าวตลับเมตรหลุดไปแล้ว <laughs> ใช้เป็นท่อขนาดใหญ่นะคุณผู้ชมนะ โอเคโซนซักล้างของเราก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะอธิบายตรงนี้ให้ฟังอีกหนึ่ง ตรงนี้เป็นหน้าต่างนะครับจากตัวบ้านนะ ถ้าคุณบอกว่าอยากระบายอากาศนะครับ ให้อากาศจากหลังบ้านเข้าตัวบ้านก็สามารถเปิดตรงนี้ได้นะ เปิดจากในตัวบ้านนะ และอากาศมันก็จะ flow เข้าไปในตัวบ้านได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่าสำหรับใครที่ทำหลังคาเต็มตรงนี้นะครับ อากาศเนี่ยจะเข้าได้น้อยนิดนึงนะ อากาศจะไม่ได้เยอะนะครับ แนะนำให้ทำหลังคาครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเป็นระแนงโปร่งนะครับ อากาศจะถ่ายเทดีกว่านะ โอเค สำหรับหลังนี้เป็นยังไงบ้างครับ ก็ผมพามาดูฟังก์ชันการใช้งานต่างๆเนาะ ใครชอบลายกระเบื้อง ใครชอบ mood and tone เป็นสีครีมครีมสีน้ำตาล ก็สามารถ Copy หลังนี้ไปได้เลยนะครับ ทางเรายินดีบอกนะครับว่ากระเบื้องซื้อที่ไหน หน้าบานซื้อที่ไหน กระเบื้อง top เคาน์เตอร์นะครับ ขาเคาน์เตอร์ หรือจะเป็นกระเบื้องพื้น หรือจะเป็นกระเบื้องผนัง อ่ะเราสามารถบอกได้หมดเลยนะครับว่าซื้อที่ไหนอย่างนั้น ถ้าอยากรู้ก็ต้อง add ไลน์มานะครับ add ไลน์มาได้เลย ไอ ดี ไลน์จะอยู่ใต้คลิป หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 สามารถสอบถามได้เช่นเดียวกัน และถ้าใครอยากเป็นลูกค้าเราก็ add ไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับ ยินดีบอกทุกคำถาม แล้วก็สุดท้ายก็อยากจะบอกว่าห้องครัวขนาดใหญ่ขนาดเล็กเราทำได้หมดนะครับ เรามีผลงานมากกว่า หนึ่งพัน หลังให้คุณได้ดูในช่อง YouTube นะครับ พิมพ์เข้าไปเลยว่าสอแสงทองการช่างจะขึ้นมาใน YouTube หมดเลยนะครับ และสุดท้ายขอเรียนทราบอย่างนี้นะครับว่าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นลดราคาส่งท้ายปีด้วย อย่างนั้นถ้าใครอยากได้โปรโมชั่น add ไลน์ทิ้งไว้ก่อน เราจะมีโปรโมชั่นส่งไปหาคุณนะครับ ทุกๆ สัปดาห์สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เราจะไม่ส่งไปรบกวนเยอะนะครับ ใครที่ add ไลน์ช้าก็ระวังพลาดนะครับ แนะนำ add ไลน์ทิ้งไว้ก่อนเนาะสำหรับใครที่อยากทำงานในส่วนของถ้าเป็นบ้านคุณอยู่ต่างจังหวัดเราก็เปิดรับแล้วนะครับ งานต่างจังหวัดก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปกันก่อน พบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ